สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เชฟไทบ้านอีสานอินดี้ อ่าเมื่อนี้พาพี่น้องมาเฮ็ด อ่าเป็นลาบปลานะครับเป็นปลา ปลากายนะครับภาษาอีสานเอิ้นปลาตองนะครับ อันนี้จะเป็นลาบปลาตองนะครับสไตล์เชฟไทบ้านอีสานอินดี้ เริ่มแรกเข้าก็ซับนี่ก่อนครับซับ อ่าปลากายก่อน ถ้าคนอีสานเขาจะเอิ้นว่า ปลาตองนะครับพี่น้อง เผื่อพี่น้องมองรู้จักถ้าเป็น ภาษาของภาษากลางก็เรียก
ไอ้ไปหมดเจ้าไอ้เสียตังค์เจ้าเอา
ปลากาย
มาพูดเบอร์พูดแม่เนี่ยแม่เจ้า
อันนี้จะเป็นลาบปลาตองนะครับ
ลาบลงเจ้าเหรอ
ลาบปลากายสไตล์อีสานนะครับ วันนี้พาพี่น้องมาเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ นี่ครับปลาตอง ของแท้ครับปลาตอง
ไปไปไร
ปลาปลากายของแท้ครับ
คนไปยังโฆษณาเนอะ
ผู้ใดอยากเอาไปลองเฮ็ดเบิ่งก็
ขอบคุณโฆษณาเด้อ
เฮ็ดได้นะครับ สำหรับสูตรของสไตล์เชฟไทบ้านอีสานดีนะครับ
เราเจ้าเราเจ้าหนึ่งวัวนะ
แซ่บบ่แซ่บเบิ่งลีลาไปก่อนเด้อพี่น้อง
เราน่าจะบุกลงเนี่ย อาจจะบุกลง
โอ้งานงานงาน ไอ้ไอ้งานงาน
เริ่มแรกครับก็ซับก่อนนะครับซับให้
งานเกี่ยวมันหักนะ
บดบดบดไม่มีเด้บดตัวเกิดอ่อนไม่เบา
ให้
โอ้
ปลาตองละเอียดก่อนเพราะว่า
งาน โอ้งานเกี่ยวมันหักนะ
ปลาตองนี่กระดูกมันหลาย เราต้องสับให้มันละเอียด
งานเกี่ยวมันหัก เราต้องนี่หนึ่ง
สับไปเรื่อยๆครับ
งานเกี่ยวมันหักนะ
สับจนแบบ กระดูกให้มันละเอียดเลยนะครับเพราะว่า กระดูกหลายสำหรับปลาตอง เฮ็ดง่ายๆครับวิธีการเฮ็ด ลาบกะซิมี่เป็น วัตถุดิบแล้วก็ซิมี่เป็นพวกเครื่องปรุงต่างๆ และ ชูรสที่ขาดไม่ได้ก็คือข้าวคั่วนะครับคนอีสานเอิ้นข้าวคั่ว
เขาเพราะว่าไปอย่าง
เป็นการเฮ็ดลาบ
เขาเพราะว่าไอ้ข้าวอันนี้
อ่ะโอเคตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับการ
ฟังแต่มือเจ้าของเลย
สับปลาตอง
งานงาน
เราก็จะได้เตรียมอ่า
งาน
ปลาตองใส่หม้อต่อไป สำหรับเครื่องปรุงก็มีนะครับ อ่าเป็นพริกป่น ใส่พริกป่นไปแล้วครับช้อนหนึ่ง แล้วก็ ต่อไปก็จะเป็นอ่าขาดไม่ได้ครับข้าวคั่ว อ่าใส่ไปเลยครับพอประมาณ ใส่ผักก่อนเรียบร้อย ที่ขาดไม่ได้ครับ
เมื่อนี่
ชูรสครับใส่หลายก็แซ่บหลาย
อีหนึ่งอีพีหนึ่ง
ใส่น้อยก็แซ่บน้อยมา
ใส่หมดเลย
ใส่มืดเลยบ่วะบ่เอา อ่าใส่สำนีแล้วครับ ใส่พอประมาณ
มันเป็นของคู่กันเลยพี่น้องเอ้ย
น้ำปลานะครับ
เราเนี่ย
กลัวแซ่บกลัวแซ่บ
อันนี้น้ำปลา
ใส่หมดก็บ่ได้อีก
มีการเรียก
จะเอาแบบใดล่ะบัดนี้
แล้วก็จะเป็นบักนาวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ เป็นการปรุงในการเฮ็ดลาบนะครับพี่น้อง อันนี้เขาใส่บักนาวก่อน ประมาณจักลูกหนึงนะครับ พอให้